ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่สี่นะคะ เราเสร็จแล้วนะคะ ถึงตรงนี้นะคะ หลักสุดท้าย หลักสุดท้ายก็คือพอสองคอนะคะ คล้องจากด้านหลังนะคะ หลักสุดท้ายหลักนี้นะคะ สองหลักแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเชื่อมต่อนะคะ แถวที่สี่ค่ะ หลักสุดท้ายกับหลักแรกเข้าด้วยกันนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะควักธรรมดาค่ะ ที่บนหลักโซ่หลักนี้นะคะ หลักที่หนึ่ง หลักแรก ควักธรรมดาค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เชื่อมต่อกันเรียบร้อยนะคะ เชื่อมต่อกันเรียบร้อยได้แบบนี้ ต่อไปจะเป็นแถวที่ห้านะคะ แถวที่ห้าเราจะเริ่มต้นที่เราจะคล้องจากด้านหน้านะคะ ก็คือคล้องไหมจากด้านหน้าแทงหัวเข็มเข้าด้านหน้าของหลักที่เป็นหลักโซ่หลักที่หนึ่งหลักนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ โซ่สี่นะคะ เสร็จแล้วพอสองคอคล้องจากจากด้านหน้าหลักที่สองค่ะ หลักที่หนึ่งนะคะ จะเป็นหลักโซ่นะคะ นับจากหลักโซ่เป็นหลักที่หนึ่ง ต่อไปจะเป็นหลักที่สองนะคะ คือหลักนี้นะคะ เราก็จะพอสองคอค่ะ ที่หลักที่สองค่ะ หนึ่งหลัก พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าค่ะ เมื่อสักครู่นี้หลักที่สองเราคล้องจากด้านหน้านะคะ หลักที่สามเราก็จะคล้องจากด้านหน้าเหมือนกันค่ะ หนึ่งหลักค่ะ ต่อไปค่ะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าหลักที่สี่ค่ะ หลักที่สี่หลักนี้นะคะ หนึ่งหลักค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ เราจะพอหนึ่งคอค่ะ คล้องจากด้านหน้านะคะ ทั้งหมดสามหลักนะคะ หลักที่สอง สาม และสี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปค่ะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลัง หลักที่ห้าค่ะ หลักนี้ หนึ่งหลักค่ะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ คล้องจากด้านหลังนะคะ หลักที่หกค่ะ หลักนี้ หนึ่งหลักค่ะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ หลักที่เจ็ด พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ หลักที่แปด ได้แบบนี้นะคะ คล้องจากด้านหลังนะคะ ทั้งหมดสี่หลักนะคะ หลักที่ห้า หก เจ็ด แปดค่ะ ต่อไปพอสองคอคล้องจากด้านหน้าหลักที่เก้าค่ะ หนึ่งหลักค่ะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าหลักที่สิบค่ะ หนึ่งหลักค่ะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าหลักที่สิบเอ็ดค่ะ หนึ่งหลักค่ะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าค่ะ หลักที่สิบสองค่ะ หนึ่งหลักค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ สำหรับแถวที่ห้านะคะ เราจะพอสองคอ คล้องจากด้านหน้าสี่หลักแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็คล้องจากด้านหลังสี่หลักแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะสลับแบบนี้กันไปนะคะ หลังจากนี้เราก็จะพอสองคอคล้องจากด้านหลังนะคะ สี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ถัดไปเราก็จะพอสองคอคล้องจากด้านหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สลับกันไปแบบนี้นะคะ วนไปจนครบแถวนะคะ แถวที่ห้านะคะ จนมาถึงตรงนี้นะคะ หลักสุดท้ายคือหลักนี้นะคะ หลักนี้นะคะจะต้องเป็นหลักที่คล้องจากด้านหลังนะคะ เพื่อให้สลับกับตัวด้าน เอ่อ ตัวเริ่มต้นตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะสลับกันแบบนี้คล้องด้านหน้าสี่หลัก แล้วก็คล้องด้านหลังสี่หลักนะคะ แบบนี้สลับกันไปจนครบแถวเลยนะคะ ตอนนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยนะคะ พอมาถึงจุดสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบ ตอนจบตอนสุดท้ายของแถวที่ห้า แล้วก็ต่อแถวที่หกกันอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่ห้านะคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ หลักสุดท้ายนะคะ ของแถวที่ห้านะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนเริ่มต้นนะคะ เราคล้องจากด้านหน้าแบบนี้ ตอนจบนะคะ เราคล้องจากด้านหลังแบบนี้นะคะ สี่หลักสุดท้ายจะเป็นคล้องจากด้านหลังแบบนี้นะคะ พอจบแถวที่ห้านะคะ เราก็จะควักธรรมดาค่ะ ที่บนหลักที่หนึ่งค่ะ ของแถวที่ห้าหลักสุดท้ายกับหลักที่หนึ่งเชื่อมต่อกันนะคะ เราจะควักธรรมดาแบบนี้นะคะ จบแถวที่ห้าค่ะ ได้แบบนี้ ต่อไปจะเป็นแถวที่หกนะคะ แถวที่หกจะเริ่มต้นที่ คล้องจากด้านหน้าค่ะ แทงหัวเข็ม คล้องจากด้านหน้าแบบนี้ ควักไหมมาค่ะ หลักแรกนะคะ หลักที่เป็นหลักโซ่นะคะอันนี้คือหลักแรกหลักที่เป็นหลักโซ่นะคะ เสร็จแล้วโซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ โซ่สี่นะคะ แถวที่หกนะคะ เราจะพอหนึ่งคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าหลักที่สอง พอหนึ่งคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าหลักที่สามค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าหลักที่สี่ค่ะ แล้วก็พอหนึ่งคอค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ หลักที่ห้า พอหนึ่งคอคล้องจากด้านหลังหลักที่หก พอหนึ่งคอคล้องจากด้านหลังหลักที่เจ็ด แล้วก็พอหนึ่งคอคล้องจากด้านหลังหลักที่แปดค่ะ จะเห็นว่าเราจะไปไวนิดนึงนะคะ แถวที่หก เพราะว่าแถวที่หกจะเหมือนแถวที่ห้าเป๊ะเลยค่ะ เราจะถักตามแถวที่ห้านะคะ แถวที่หกเราจะถักตามแถวที่ห้าค่ะ เป๊ะเลยนะคะ ถ้าเราคล้องแถวที่ห้าด้านหน้านะคะ แถวที่หกเราก็จะคล้องจากด้านหน้าเหมือนกันนะคะ เราจะถักตาม ตามแถวที่ห้านะคะ วนไปเลยนะคะ จนครบรอบแถวนะคะ จนมาถึงตรงนี้เลยนะคะ สุดท้ายตรงนี้เราจะคล้องจากด้านหลังเหมือนแถวที่ห้าเลยค่ะ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูตอนจบ แล้วก็ต่อแถวที่เจ็ดกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับแถวที่หกนะคะ ตามแถวที่ห้าไปแบบนี้เลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่ แถวที่หกนะคะ เรามาถึง หลักสุดท้ายนะคะ ของแถวที่หกตรงนี้นะคะ มาถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราจะจบแถวที่หกนะคะ ด้วยควักธรรมดาค่ะ บนหลักที่เป็นหลักโซ่หลักแรกหลักนี้นะคะ ควักธรรมดานะคะ เชื่อมต่อ แถวที่หกนะคะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นแถวที่เจ็ดนะคะ แถวที่เจ็ดเราจะเริ่มต้นที่ คล้องจากด้านหน้านะคะ หลักที่เป็นหลักโซ่หลักนี้ ควักไหมมาก่อน แล้วก็ควักไหมลอดอีกสองหลักนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เริ่มต้นที่โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ โซ่สี่นะคะ แถวที่เจ็ดนะคะ เริ่มต้นที่โซ่สี่เสร็จแล้วพอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าหลักที่สองค่ะ หลักที่หนึ่งคือหลักโซ่นะคะ หลักที่สองคือหลักนี้ค่ะ พอสองคอคล้องจากด้านหน้าค่ะ หนึ่งหลัก ได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะพอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะหลักที่สาม หนึ่งหลักค่ะ พอสองคอค่ะคล้องจากด้านหลังหลักที่สี่ หนึ่งหลักค่ะ พอสองคอค่ะคล้องจากด้านหลังหลักที่ห้าค่ะ หนึ่งหลักค่ะ พอสองคอค่ะคล้องจากด้านหลังหลักที่หกค่ะ หนึ่งหลักค่ะ แถวที่เจ็ดนะคะเราจะพอสองคอคล้องจากด้านหน้าสองหลักค่ะ แล้วก็คล้องจากด้านหลังสี่หลักค่ะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พอสองคอค่ะคล้องจากด้านหน้าหลักที่เจ็ด หนึ่งหลักค่ะ พอสองคอคล้องจากด้านหน้าหลักที่แปดค่ะหนึ่งหลักค่ะ พอสองคอคล้องจากด้านหน้าหลักที่เก้าค่ะ หนึ่งหลักค่ะ พอสองคอคล้องจากด้านหน้าหลักที่สิบค่ะ หนึ่งหลักค่ะ แถวที่เจ็ดนะคะ เราจะเริ่มต้นที่ พอสองคอคล้องจากด้านหน้าสองหลักแล้วก็คล้องจากด้านหลังนะคะสี่หลักคล้องจากด้านหน้าสี่หลักแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นคล้องจากด้านหลังสี่หลักแล้วก็คล้องจากด้านหน้าสี่หลักสลับกันไปแบบนี้นะคะเหมือนเดิม สลับกันไปแบบนี้นะคะ พอสองคอคล้องจากด้าน ด้านด้านหลังสี่หลัก ด้านหน้าสี่หลัก วนไปจนครบแถวจนมาถึงแถวนี้นะคะจนมาถึงหลักนี้นะคะสองหลักสุดท้ายนี้จะเหมือนกับสองหลักแรกนะคะก็คือคล้องจากด้านหน้านะคะ เราจะพอสองคอคล้องจากด้านด้านหน้าสี่หลักด้านหลังสี่หลักสลับกันไปนะคะอันนี้คือแถวที่เจ็ดนะคะสลับกันไปนะคะวนวนวนไปนะคะจนมาถึงหลักสุดท้ายหลักนี้สองหลักสุดท้ายจะเหมือนกับสองหลักแรกคือพอสองคอคล้องจากด้านหน้าค่ะ ค่ะ แถวที่เจ็ดนะคะ ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูตอนจบกันอีกทีนึงแล้วต่อแถวที่แปดกันอีกทีนึงค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็ตามนี้เลยค่ะวนไปเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่เจ็ดนะคะ เรามาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ของแถวที่เจ็ด ได้แบบนี้นะคะ พอมาถึงหลักสุดท้ายของแถวที่เจ็ดจะได้แบบนี้ ก็คือสองหลักนี้จะอยู่ด้านหน้านะคะ จะคล้องด้านหน้า สองหลักสุดท้ายนะคะ จะอยู่ด้านหน้านะคะ คล้องจากด้านหน้าเหมือนสองหลักแรกนะคะ แบบนี้ เราก็จะเชื่อมต่อนะคะ แถวที่เจ็ดนะคะ เข้าด้วยกันนะคะ โดยที่จะควักธรรมดาที่หลักแรกที่เป็นหลักโซ่หลักนี้นะคะ บนหลักเลยนะคะ ค่ะ แบบนี้นะคะ ควักธรรมดานะคะ ได้แบบนี้ค่ะ จบแถวที่เจ็ดแล้วได้แบบนี้ ตรงนี้คือคล้องจากด้านหลัง ตรงนี้คือคล้องจากด้านหน้าค่อมกันแบบนี้นะคะ ตรงนี้คล้องจากด้านหลังนะคะ ต่อไปค่ะ แถวที่ แถวที่แปดนะคะ แถวที่แปดเราจะเริ่มต้นที่ เดี๋ยวเราคล้องจากด้านหน้านะคะ หลักแรกที่เป็นหลักโซ่ก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วโซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ โซ่สี่นะคะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าหลักที่สอง หนึ่งหลัก พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ หลักที่สามค่ะ หนึ่งหลักค่ะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ หลักที่สี่ค่ะ หนึ่งหลักค่ะ พอสองคอ คล้องจากด้านหลัง หลักที่ห้า พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลัง หลักที่หกค่ะ พอสองคอคล้องจากด้านหน้าหลักที่เจ็ดค่ะ พอสองคอคล้องจากด้านหน้าหลักที่แปดค่ะ พอสองคอคล้องจากด้านหน้าหลักที่เก้าค่ะ พอสองคอคล้องจากด้านหน้า หลักที่สิบค่ะ ค่ะ สำหรับแถวที่แปดนะคะ สรุปว่าแถวที่แปดก็จะเหมือนแถวที่เจ็ดนะคะ ก็คือถ้าแถวที่แปดนะคะ ถ้าแถวที่เจ็ดนะคะ คล้องจากด้านหน้า แถวที่แปดก็จะคล้องจากด้านหน้า ถ้าแถวที่เจ็ดคล้องจากด้านหลังนะคะ แถวที่แปดก็จะคล้องจากด้านหลังนะคะ ก็คือเริ่มต้นที่คล้องจากจากด้านหน้าสองหลักแบบนี้เหมือนกันนะคะ เจ็ดกับแปด แถวที่เจ็ดกับแถวที่แปด เราจะคล้องจากจากด้านหน้าตอนเริ่มต้นนะคะ สองหลักแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วหลังจากนี้ไปเราก็จะคล้องจากด้านด้านหลัง แล้วก็คล้องจากด้านหน้านะคะ สลับกันไปแบบนี้นะคะ ด้วยพอสองคอนะคะ มาจนถึงสุดท้ายนะคะ สองหลักสุดท้ายก็จะเป็นคล้องจากด้านหน้าเหมือนแถวที่เจ็ดเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะสำหรับแถวที่แปดนะคะเหมือนเหมือนแถวที่เจ็ดเดะเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะแถวที่แปดนะคะก็ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึงหลักสุดท้ายนะคะของแถวที่แปดนะคะตรงนี้เลยนะคะก็จะเหมือนตอนเริ่มต้นเลยนะคะก็คือคล้องจากด้านหน้านะคะแบบนี้ จบแถวที่แปดนะคะจะได้แบบนี้ เราจะจบแถวที่แปดด้วย ควักธรรมดาค่ะ บนหลักที่หนึ่งที่เป็นหลักโซ่หลักนี้นะคะ เชื่อมต่อแถวที่แปดนะคะ ได้แบบนี้นะคะ จบแถวที่แปดค่ะได้แบบนี้ ต่อไปจะเป็นแถวที่เก้านะคะ แถวที่เก้าเราก็จะเหมือนเดิมค่ะ ควักไหมลอดผ่านหลักโซ่มาแล้วก็ควักอีกทีหนึ่ง แล้วก็โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ พอสองข้อคล้องจากด้านหน้าหลักที่หนึ่งหลักที่สองค่ะ หลักโซ่เป็นหลักที่หนึ่งนะคะพอสองคอคล้องจากด้านด้านหน้าหลักที่สองพอสองคอคล้องด้านหน้าหลักที่สาม พอสองคอคล้องด้านหน้าหลักที่สี่ พอสองคอคล้องด้านหลังหลักที่ห้า พอสองคอคล้องด้านหลังหลักที่หก พอสองคอคล้องด้านหลังหลักที่เจ็ด พอสองคอคล้องด้านหลังหลักที่แปด พอสองคอคล้องด้านหน้าหลักที่เก้าค่ะ พอสองคอคล้องด้านหน้าหลักที่สิบ พอสองคอคล้องด้านหน้าหลักที่สิบเอ็ด พอสองคอคล้องด้านหน้าหลักที่สิบสอง สำหรับแถวที่เก้านะคะ แถวที่เก้าเริ่มต้นที่คล้องจากด้านหน้าสี่หลักนะคะ ก็คือหลักโซ่นี้ก็คล้องจากด้านหน้าเหมือนกันนะคะสี่หลัก แล้วก็พอสองข้อคล้องจากด้านหลังสี่หลักค่ะ แล้วก็มาสลับนะคะ คล้องจากด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ เราจะทำแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะ แถวที่เก้านะคะ จะสังเกตว่าแถวที่เก้านะคะ ตอนนี้ก็คือจะเหมือนกับแถวที่ห้านะคะ คือแถวนี้นะคะ ห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แถวที่ห้า ตอนนี้แถวที่เก้านะคะ จะเหมือนแถวที่ห้านะคะ ต่อไปแถวที่สิบนะคะ จะเหมือนแถวที่หกนะคะ แถวที่สิบเอ็ดนะคะ จะเหมือนแถวที่เจ็ด แถวที่สิบสอง จะเหมือนแถวที่แปดนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไม่ได้ถักให้ดูนะคะ เราจะให้ถักวนไปตามนี้นะคะ ก็คือแถวที่เก้าจะเหมือนแถวที่ห้า แถวที่สิบเหมือนแถวที่หก แถวที่สิบเอ็ดนะคะ เหมือนแถวที่เจ็ด แถวที่สิบสองนะคะ เหมือนแถวที่แปดนะคะ แล้วก็วนกลับมาใหม่ค่ะ วนกลับมา ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปด วนไปนะคะ จนได้ความยาวที่ต้องการนะคะ ก็ประมาณนี้ อย่าง อันนี้นะคะ หมวกใบนี้นะคะ เราถักอยู่ที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แถวนะคะ แล้วก็มา ยี่สิบห้า ก็คือหลักสุดท้ายคือหลักนี้ เอ่อ ยี่สิบห้า แถวสุดท้ายนะคะ เราจะควักธรรมดาขอบนี้นะคะ แต่ว่าเราจะถักวนมานะคะ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ มารวมจนมาถึงแถวสุดท้ายก็คือแถวที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ควักธรรมดาตรงขอบตรงนี้นะคะ ก็จะออกมาเป็นหมวกแบบนี้เลย ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวให้ถักวนไปก่อนนะคะ ถักแบบนี้ก็คือแถวที่เก้าจะเหมือนแถวที่ห้า เก้า ห้า นะคะ แถวที่เก้าเหมือนแถวที่ห้า แถวที่สิบเหมือนแถวที่หก แถวที่สิบเอ็ดเหมือนแถวที่เจ็ด แถวที่สิบสองเหมือนแถวที่แปดนะคะ ถักแบบนี้วนไป หรือว่าจะดูง่ายๆก็ได้ค่ะ ตอนนี้คือแถวที่เก้านะคะ แถวที่เก้าเราจะเริ่มต้นที่คล้องด้านหน้าสี่หลักแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็คล้องด้านหลังสี่หลักแบบนี้ค่ะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันสองแถวนะคะ ก็คือแถวที่เก้ากับแถวที่สิบ เหมือนแถวที่ เหมือนแถวที่ห้ากับแถวที่หกเนี่ยค่ะ ก็จะเหมือนกัน เราจะคล้องจากด้านหน้าสี่หลักเหมือนกัน ตอนเริ่มต้น แต่พอเป็นแถวที่เจ็ดกับแปดนะคะ เราจะเหลือแถวคล้องจากด้านหน้าสองหลักก็คือหลักโซ่กับหลักแรกกับหลักที่สองค่ะ หลักโซ่กับหลักที่สองหลักนี้นะคะ แล้วหลักถัดไปสี่หลักถัดไปนะคะ เราจะเป็นคล้องจากด้านหลัง แล้วก็คล้องจากด้านหน้าสลับกันทีละสี่หลักนะคะ ก็จะเหมือนกันสองแถวอีกค่ะก็จะเป็นเจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดจะคล้องจากด้านหน้าสองหลักนะคะสองหลักแบบนี้แล้วก็คล้องจากด้านหลังสี่หลักนะคะ แล้วพอหลักถัดมาเป็นหลักที่เก้าหลักที่สิบนะคะแล้วก็คล้องจากด้านหน้าสี่หลักนะคะเก้ากับสิบคล้องจากด้านหน้าสี่หลักพอ สิบเอ็ดกับสิบสองนะคะเราก็คล้องจากด้านหน้าสองหลักแบบนี้สิบสามกับสิบสี่เราก็คล้องจากด้านหน้าสี่หลักแล้วก็ สิบห้า สิบหกเราก็คล้องจากด้านหน้าสองหลักค่ะเราก็จะสลับกันแบบนี้วนไปนะคะก็จะได้ลายนี้ค่ะ จะได้ลายตามนี้เลยเป็นลายยาวมาแบบนี้เฟฟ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 เสร็จแล้วพอได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันอีกทีนึงนะคะว่าเราจะจบยังไงนะคะแถวสุดท้ายนะคะเป็นควักธรรมดารอบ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 หมวกตรงนี้เลยค่ะเพื่อหมวกไม่บานนะคะ ค่ะสำหรับตอนนี้ก็ วนไปเลยนะคะห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปดวนวนกลับไปกลับมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็จะได้เป็นลายนี้มาเลยนะคะตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะเดี๋ยวมาดูตอนจบกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราถักได้ถึงแถวที่ยี่สิบสี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แถวที่ยี่สิบสี่นะคะเราจะได้แบบนี้ต่อไปนะคะจะเป็นแถวที่ยี่สิบห้านะคะแถวที่ยี่สิบห้าจะเป็นแถวสุดท้ายนะคะเราจะจบ ที่แถวที่ยี่สิบห้านะคะ พอเราเชื่อมต่อแถวที่ยี่สิบสี่แล้วแบบนี้นะคะเชื่อมต่อเสร็จแล้ว เราก็จะ เริ่มแถวที่ยี่สิบห้ากันเลยนะคะตรงนี้นะคะ อันนี้คือช่องแรกนะคะช่องแรกคือช่องที่อยู่ระหว่างหลักโซ่นะคะหลักนี้เราจะควักธรรมดาที่ช่องนี้ค่ะช่องแรก ต่อไปค่ะควักธรรมดาช่องที่สองช่องถัดไป แล้วก็ควักธรรมดาช่องถัดไป เราจะควักธรรมดานะคะแบบนี้นะคะทุกช่องไปเลยนะคะ จนครบแถวนะคะแถวที่ยี่สิบห้าเพื่อไม่ให้ ปลายหมวกเรานะคะบานออกนะคะ เราจะบล็อกไว้แบบนี้นะคะ นี่นะคะแถวที่ยี่สิบห้านะคะเราจะ ควักธรรมดานะคะ ตามช่องทุกช่องไปเลยจนมาถึงช่องนี้ช่องสุดท้ายนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะแถวที่ยี่สิบห้านะคะตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงช่องสุดท้ายนะคะ ช่องนี้นะคะ ช่องสุดท้าย หลังนี้เป็นหลักโซ่นะคะ ช่องนี้เป็นช่องก่อนที่จะเป็นถึงหลักโซ่นะคะ พอเรามาถึงช่องนี้เราจะจบนะคะ จบแถว เราแทงหัวเข็มเข้าที่บนหลักโซ่นะคะ แล้วก็ควักไหมมา แล้วก็ควักไหมลอดผ่านห่วงนี้มาเลยนะคะ ห่วงสุดท้ายห่วงนี้ ตัดไหมเลยนะคะ เสร็จแล้วควักไหมลอดผ่านมาเลย ลอดผ่านห่วงมาเลยนะคะ แล้วก็ ถ้ามีเข็มก็ใช้เข็ม เข็มสอย เข็มสอดนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่านี้เราจะใช้เข็มหัวเล็กลงนะคะ เราจะเก็บไหมนะคะ ไปตามช่อง หรือถ้าใครอยากควักธรรมดาเพิ่มไปอีกแถวนึงก็ได้นะคะ เป็นแถวที่ ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบเจ็ด ก็จะได้ขอบ เสร็จแล้วเราก็จะย้อนกลับมานะคะ เผื่อเวลาซักจะได้ไม่หลุด ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตักไหมออกเลย ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จบแล้วค่ะ หมวกไหมพรมถวายพระแบบที่สิบนะคะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะ เราจะเป็นผ้าพันคอนะคะ ลายเดียวกันก็คือลายนี้เลยนะคะ ลายนี้นะคะ ลายเดียวกันเลย แล้วก็คือจะมีเป็นเสื้อกันหนาวด้วยนะคะ เสื้อกันหนาวไหมพรมเป็นลายนี้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าคลิปต่อไปน่าจะเป็น ผ้าพันคอก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับหมวกไหมพรมถวายพระแบบที่สิบนะคะ ก็จบแค่นี้นะคะ ถ้า เอ่อใครอยากได้ไหมพรมนะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างคลิปนี้นะคะ สามารถเข้าไปคลิกซื้อได้เลยค่ะ แล้วก็รอบต่อไปนะคะ เป็นผ้าพันคอ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ